คณะกรรมาธิการสุขภาพแห่งชาติจีน
อืม
เตรียมพร้อมยกเลิกบังคับใช้ผู้เดินทางเข้าประเทศต้องกักตัวเฝ้าระวังอาการโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ แปด
อืม
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปหลังจากที่มีการบังคับใช้มากว่า สาม ปี เพื่อสกัดการแพร่ระบาดโรคโควิด
อืม
สิบเก้า
ลงท้ายแต่ว่าเสียเสีย
แปลว่าหยัง
โอ้โหเพิ่นก็หูภาษาดี
ว่าล่ะ
เลา เลาได้ทุกภาษาเดะเนาะ
ได้หมดแล้ว
นี่อยู่สนามบินหนองงูเห่าด้วยนี่
อืม
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการกำชับให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงสาธารณสุขร่วมกันพิจารณาเตรียมความพร้อมนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่จะเพิ่มขึ้นภายในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมาตรการที่เหมาะสมซึ่งสิมีการประชุมหารือในวันที่ห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยให้คำนึงถึงความปลอดภัยด้านสุขภาพเป็นสำคัญ
อืม
ด้านกรมควบคุมโรคในฐานะเลขานุการคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติได้จัดประชุมคณะกรรมการด้านวิชาการตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับเพื่อ
ค่ะ
ครับ
เตรียมรับสถานการณ์เดินทางที่จะเพิ่มขึ้นจากประเทศจีนเบื้องต้นครับก็ได้สรุปแนวทางและมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเตรียมรับผู้เดินทางจากประเทศจีน
อืม
สำหรับการเตรียมความพร้อมของคนไทยต้องกำชับผู้ประกอบการให้ดำเนินการตามมาตรการด้านความปลอดภัยเช่น
อืม
การจัดพื้นที่ให้ไม่แออัด
อืม
อืม
ค่ะ
การจัดจุดล้างมือ
ล้าง
ครับ
รวมทั้งการฉีดเข็มสี่
มือ
ค่ะ
กระตุ้นแต่บูสแต่
หรือให้รับวัคซีนเข็มก่อนหน้ามาแล้วไม่เกินสี่เดือน
โอ้เข็มกระตุ้น ครับ
ควรได้รับเข็มกระตุ้นโดยเฉพาะผู้ให้บริการที่ต้องใกล้ชิดกับชาวต่างชาติและกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด
ครับ
ค่ะ
ซึ่งสิซอยลดอาการรุนแรงและการเสียชีวิตได้
อืม
ครับ
ด้วยสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยพันผ่อนคลายลงนะครับก็อย่างต่อเนื่องแล้วก็แม้กระทั่งตัวเลขนักท่องเที่ยวจากจีนก็เป็นความหวังสำคัญ
ค่ะ
อืมพ่อดี
นะ
อิหยังคะ